นะคะวันนี้อาจารย์ทำงานอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ จะพามาดูเคสพิเศษเคสหนึ่งนะคะ สถานที่แห่งนี้เลขสองศูนย์เก้านะคะ นั่นแปลว่าบวกได้เท่ากับสิบเอ็ดเท่ากับเลขสองนะคะ ดังนั้นสถานที่แห่งนี้ไม่จำเป็นต้องตั้งศาลหรือศาลใดๆนะคะ เจ้าที่เขาอยู่ในบ้านนะคะ แล้วทีนี้ตอนที่อาจารย์มากรมาถึงก็สัมผัสได้บางสิ่งบางอย่างว่ามีดวงวิญญาณเป็นผู้ชายแล้วก็เปียกน้ำพอสอบถามกับเจ้าของสถานที่ปรากฏว่าเมื่อประมาณหลายปีที่ผ่านมา เลยสถานที่นี้อาจารย์ขออนุญาตไม่ถ่ายต่อไปเนาะเพราะว่าเป็นขอเป็นสิทธิส่วนตัวนะคะ ก็บอกว่าเขาจมน้ำจมน้ำตายนะนะสถานที่ใกล้ๆเนี้ยค่ะ ก็กลายเป็นว่าพอตั้งศาลแบบนี้ปุ๊บเจ้าที่ไม่ขึ้นปุ๊บวิญญาณดวงนั้นได้มาอาศัยอยู่ในศาลสองศาลนี้นะคะ แล้วก็ยังมีดวงวิญญาณตกค้างอีกหลายดวงที่มาอยู่ในสถานที่นี้ การที่อาจารย์มังกรได้มาวันนี้แปลว่าเขาดลจิตดลใจให้มาปลดปล่อยวิญญาณเขา ซึ่งเจ้าของบ้านก็บอกขนลุกตลอดเวลาหลังจากที่อาจารย์เอ่ยว่ามีดวงวิญญาณที่ตัวเปียกทั้งหมดอยู่ในนี้นะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็เลยทำการปลดปล่อยดวงวิญญาณ แต่ตอนนี้ค่ะ อันสิ่งสำคัญที่อาจารย์อยากจะมาให้ทุกคนเห็นนี่นะคะ ถ้าสมมติศาลหลังนี้ตั้งขึ้นนะคะ บอกเลยการจัดตุ๊กตาแบบนี้คือผิดสุดๆเลย ในบ้านหลังนี้นะคะ นี่อันนี้นะคะ นี่คือคนใช้นะคะ เนี่ยนี่คือคนใช้ นี่คือคุณตากับคุณยาย แล้วนี่คือนางลำ คุณเอานางลำกับคนใช้เข้าไปในบ้านคุณตาคุณยายแบบนี้ไม่ได้นะคะ คนคนใช้จะต้องนั่งอยู่บริเวณหน้าบ้านแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ คนใช้จะต้องนั่งอยู่บริเวณหน้าบ้านแบบนี้นะคะ แล้วนางลำจะมาอยู่ค่อมหัวแบบนี้ไม่ได้ นางลำอ่ะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต เพราะว่าเมื่อกี้อาจารย์เพิ่งสะกดไป นางลำจะต้องออกมาข้างนอกนะคะ จะต้องออกมาไล่ลำอยู่ข้างนอก ไม่ใช่ไปยืนค่อมหัวคุณตาคุณยายแบบนี้นะคะ อ่า เมื่อกี้อาจารย์สะกดสะกดวิญญาณไปนะคะ ก็จะต้องเชิญยันท่านปู่มาลง นี่นะคะ อันนี้คืออาจารย์ถอนแล้วนะ แล้วศาลเนี้ยก็ไม่ได้อะไรอยู่ แต่แอดมินจะมาอธิบายว่าถ้าคุณจะตั้งศาลที่ถูกต้องเนี่ย นางลำจะต้องมีการมาไล่ลำอยู่บริเวณด้านหน้าแบบนี้ แล้วคุณตาคุณยายก็จะอยู่ในบ้านแบบนี้ นั่งเคียงคู่กันนะคะ ในบ้านจะต้องห้ามมีใครเข้าไปข้องเกี่ยวกับท่าน เนี่ยค่ะ สิ่งที่ถูกต้องต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่เมื่อกี้ผิดพลาดหมดเลยนะคะ โอเคช่างมาอ่ะ อันนี้ก็ต้องชิดไปหน่อยแล้วนี่ช่างมาก็ตั้งซ้ายขวาถูกต้องนะคะ แต่ทีนี้ผิดพลาดนะคะ แต่ตอนนี้อาจารย์ถอนแล้วไม่มีอะไรนี้ และทีนี้มาดูอันนี้ค่ะ ศาลพระพรหม พระภูมิ เห็นไหมคะว่า เห็นไหม ไม่จำเป็นต้องมีนี่ ถ้าศาลแบบนี้นี่อ่ะตุ๊กตาต้องอยู่อย่างนี้ แล้วคุณตาคุณยายต้องไม่มีนะคะ ไม่ต้องมีนะคะ นางลงนางลำก็ต้องออกมาข้างนอกนะคะ ไม่ใช่ไปอยู่แบบนี้เนาะ แล้วเนี่ยเห็นไหมคะว่า คุณคืออะไร คืออะไร นี่คืออะไร คุณตั้งศาลแบบไหน ถ้าสมมติคุณเชิญท่านแล้วคุณไม่แกะพลาสติกออก มันคืออะไร หลายคนมากๆที่ทำอะไรผิดพลาดแบบนี้ค่ะ แต่เผอิญด้วยโชคดีที่ว่าศาลเนี้ยตั้งไม่ขึ้น ไม่มีอะไรอยู่ เห็นไหมคะ สุดท้ายผีสามารถเข้ามาอยู่ในศาลเราได้อะ เพราะคุณตั้งได้แบบไม่ถูกต้องไง คุณทำผิดพลาดหมดเลยนะคะ ดังนั้นก็จะถามว่าเฮ้ยอาจารย์ทำไมกล้าจับบอก ไม่มีอะไรเลยค่ะ อาจารย์บอกเลย ไม่มีอะไรในนี้เลยนะคะ ไม่ได้น่ากลัวเลย คุณทำผิดทั้งหมด แล้วคุณก็ตั้งศาลไม่ขึ้น อาจารย์ก็จะมาให้ความรู้ว่าถ้าคุณจะตั้งศาลคุณพิจารณานิดนึง คุณเชิญใครมาแล้ว ถ้าเขาทำแบบนี้เอาทุกอย่างไปยัดอยู่ในห้องข้างใน นี่ศาลพระภูมิไม่ต้องมีคุณตาคุณยาย คุณตาคุณยายต้องอยู่ศาลตายายสี่เสานี่นะคะ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะทำการถอน และอีกอันนึงที่บอกหลายครั้งมากๆก็คือเนี่ย คุณน่ะไม่ให้ความเคารพท่านเลย ถ้าท่านขึ้นจริงๆ คุณใช้แบบนี้ไม่ได้ เนี่ยเป็นการอาจารย์ขอใช้คำว่ามันสะเพร่าเกินไป มันชุ่ยเกินไป อาจารย์ขอใช้คำนี้นะ คุณต้องมีแก้วส่วนตัวของท่าน แล้วตุ่มน้ำก็สำคัญ เห็นไหมคะ ตุ่มน้ำก็ไม่มี ไม่มีตุ่มน้ำเลย คนสมัยโบราณท่านจะต้องมีน้ำส่วนตัว มีตุ่มน้ำซ้ายขวา ต้องมีตุ่มน้ำ นี่ตุ่มน้ำไม่มีเลยนะคะ แถมแก้วก็ไม่มีให้ท่าน ก็เลยอยากจะสงสัยว่าคนที่เขาทำพิธีนี้ คุณต้องเรียนรู้อีกนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าเออทำได้ก็ทำ แล้วสุดท้ายมันจะส่งผลเสียเข้ากับเจ้าของสถานที่นะคะ อันนี้อาจารย์ขออนุญาตเจ้าของที่แล้วนะคะ เพื่อขอเป็นวิทยาทานนะคะเนาะ ตอนนี้อาจารย์ได้อัญเชิญท่านปู่เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะนำทุกสิ่งทุกอย่างแช่น้ำนะคะ แล้วบ้านสองหลังนี้ก็ให้เจ้าของบ้านบริจาคนะคะนำไปบริจาคให้กับสัมภเวสีผีและญาติให้เขาได้อยู่อาศัยนะคะ ไม่ต้องทุบไม่ต้องรื้อนะคะเนาะ โอเค ขอบพระคุณเจ้าของบ้านมากๆนะคะ ที่อนุญาต